พักในเวลาที่ทำอยู่นี่แหละนะ ถ้ามี สมาธิ ในขณะที่นั่ง ก็ช่วยให้ได้ เติมกำลังให้กับตัวเองได้เยอะนะ ในขณะที่ทำงานอยู่มีสติสัมปชัญญะอยู่นะรู้สึกตัวอยู่ นะ จิตก็จะไม่ไปฟุ้งคิดเรื่องอื่นๆ ทำให้สมองต้องทำงานมากนะสมองนี่เป็น อวัยวะที่ทำงานมากที่สุดแล้วนะ ยกเว้นเวลาหลับสนิทแค่นั้นนะ นะแต่ที่หนักกว่านั้นคือหัวใจของเราทำงานอยู่ตลอดเวลา มันสมองใช้พลังงานมากที่สุดนะ จึงเราจึงรู้สึกได้เวลาที่เราเครียดเครียด นะเวลา ต้องใกล้สอบ เวลามีงานอะไรเป็นไฟลนก้นจะต้องรีบส่งงานอะไรเงี้ยนะจะรู้สึก หิวง่าย กินสี่มื้อห้ามื้อบางที นะก็ยังรู้สึกว่ามัน มันหิวอยู่นั่นแหละนะ นั่นเพราะอะไรเพราะว่าสมองใช้พลังงานเยอะ นี่ถ้าเกิดว่ามีสติสัมปชัญญะอยู่เนี่ยมันช่วยให้ ลดความเครียดความวิตกกังวล ลดความฟุ้งซ่านนะ แปลว่าเราหา จุดพักให้กับจิตตัวเองเจอแค่นั้นเอง ทำงานไปก็พักผ่อนไปในตัว นั่นสภาวะอย่างนี้เป็นสภาวะที่ คนทั่วไปที่ไม่ได้ฝึก สติ ไม่ได้ฝึกสมาธินี่จะไม่เข้าใจ นะ เพราะว่าโดยสัญชาตญาณแล้วไอ้โทสะ เล็กๆเนี่ยนะ ความวิตกกังวลอะไรพวกนี้มันกระตุ้นให้เราลุกขึ้นมาทำงานนอนไม่หลับหรอก นะเวลามันวิตกกังวลขึ้นมาเนี่ยมันนอนไม่ได้มันต้องลุกขึ้นมาทำนี่นะ เป็นสัญชาตญาณของสัตว์โลกนะ ความกลัวเนี่ยมันเหตุให้สัตว์โลกยังมีชีวิตรอดอยู่จนถึงทุกวันนี้โดยเฉพาะมนุษย์เราเนี่ย นะถ้าไม่กลัวก็ตายง่าย นะ นะเพราะตัวโทสะความกลัวคือตัวโทสะนั่นแหละที่มันทำงานอยู่ ถ้า เราไม่มีสติสัมปชัญญะรู้ทันนะไอ้โทสะนี่แหละมันจะเผาเรา จะสังเกตได้คนที่เครียดอยู่บ่อยๆหน้าตา แก่เร็วอ่ะ นะ มันมันจะมีอานิสงส์ของเมตตาอย่างหนึ่งคือหน้าตาผ่องใสนะเมตตาคืออโทสะ แต่พอมีโทสะบ่อยๆเนี่ยหน้าตามัน เหี่ยวย่น แก่เร็ว นะ ก็ไปดูตัวเราเองสภาพจิตของเราเป็นยังไง นะ ถ้าเราฝึกสติอยู่บ่อยๆนะมันจะไปเติม ตัวพละกำลังภายในนะ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ย กำลังภายในนี่มันสำคัญกว่ากำลังภายนอกด้วยซ้ำไปนะ แม้กระทั่งเวลาที่จิตสงบเนี่ยมันดีกว่านอนหลับสนิทด้วยซ้ำไป นะ เวลาจิตเป็นสมาธิเนี่ยจะรู้สึกได้ว่ามันสุขไปทุกอนูของร่างกาย ทุกองคาพยพ นะ มันผ่อนคลายมันเบิกบาน มันมีปีติปราโมทย์อยู่ภายในนะ จิตมันยิ้มอยู่ ข้างหน้าหน้าตาอาจจะไม่ยิ้มแต่จิตมันยิ้มอยู่ มันเบิกบานผ่องใส มองโลกสวยงามเป็นอย่างนั้นนะจิตเป็นสมาธิ นะสติตั้งมั่นก็รู้ทันอารมณ์ที่กระทบได้รวดเร็ว เวลามีความคิดทั้งกุศลและอกุศลอะไรโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันรู้ทันได้เร็ว รู้ทันเร็วก็วางได้เร็วนะ ถ้าไม่รู้ทันก็จมหลงไปกับมันแค่นั้น นะอันนี้ก็ต้องไปสังเกตดู ตัวเองอยู่บ่อยๆ นะถ้าว่ายังฝึกไม่ถึงขั้นก็เร่งฝึกเข้า นะอย่างน้อย สองสาม เดือน แรกเนี่ยนะนั่งสมาธิทุกวันเช้าเย็น เจริญสติไปตลอดทั้งวัน นะฝืนหน่อย ต้องตั้งใจที่จะรู้ ที่จะต้องทำอย่างนี้นะที่จะต้องฝึก แต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งจะเริ่มคุ้นชินแล้วได้นิสัยใหม่ นะได้อุปนิสัยอย่างใหม่ นะวันไหนไม่ได้ทำรู้สึกมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะ อย่างพวกเรามาสวดมนต์อยู่ทุกวันนะสังเกตดูสิวันไหนไม่ได้สวดมนต์รู้สึกมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง นะวันไหนไม่ได้บิณฑบาตมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งวันไหนไม่ได้ใส่บาตรมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะรู้สึกถ้ารู้สึกงี้ก็แปลว่ามาได้นิสัยใหม่ นิสัยที่จะฝึกตัวเองอะ นิสัยแห่งการเรียนรู้นะ ใครที่มีอุปนิสัยเงี้ยแปลว่ามันพร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง อยู่เสมอนะ นะยิ่งมีเหตุการณ์อะไรมาบังคับให้เราต้องลงมือทำอย่างเงี้ยนะ นะ ยิ่งเป็นเรื่องสนุก สนุกกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ นะดูซิว่าศักยภาพของเรามีแค่ไหน นะบางทีเราคิดว่าเรามีอยู่แค่นี้แหละแต่พอมันมีอะไรมาบีบคั้นนะเอามันมันยังทำอะไรได้มากกว่านี้มากกว่านี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะ นะมันเกิดจากการเรียนรู้ทั้งนั้น นะ ขออย่างเดียวว่า ทำอย่างมีความสุขนะ สนุกไปกับมันนะมีสติสัมปชัญญะอยู่นะ แต่ถ้าทำไปทุกไปเนี่ยมันจะหมดพลังเร็วแล้วทีนี้ มันเหี่ยวแห้งมันห่อเหี่ยว เห็นหลายคนพอมีภาวะเครียดบีบคั้นหนักๆเข้าอาการทางจิตเวชตามมาแล้วเนี่ย นะ ได้ไม่คุ้มเสียบางที นะเพราะฉะนั้นก็ ระวังใจตัวเองนี่นะ ฝึกเถอะขณะที่ยังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่นี่นะ อย่ารอ ถ้ามันแก่ไปกว่านี้มันไม่ไหวแล้ว นะจะเดินจะนั่งอะไรก็เวทนามากเกินไปบางที เวทนามากเกินไปก็เอาไม่อยู่ นะ ยิ่งแต่เป็นสภาวะทางจิตนี่ยิ่งต้องรีบฝึกนะอาการซึมเศร้าอาการไบโพล่าอะไรก็แล้วแต่ นะ อะไรที่มันทำให้ คุณภาพจิตของเราย่ำแย่เนี่ยต้องรีบฝึกตัวเอง นะ เริ่มมาจากการมีสติสัมปชัญญะนี่แหละก่อน นะใหม่ๆอาจจะงงๆไอ้ตอนนี้เรามีสติอยู่หรือเปล่า ที่คิดว่ารู้นี่มันรู้จริงหรือเปล่าเนี่ยจะมักจะมีคำถามพวกนี้อยู่เสมอนะ นะแต่พอเราฝึกไปสักระยะจะเริ่มเข้าใจแล้วไอ้คำว่ารู้เนี่ยมีความหมายที่มันแตกต่างไปในทุกวันนะ ผ่านไปเดือนหนึ่งความความรู้สึกตัวของเราก็จะแตกต่างไปผ่านไปสักปีนึงเนี่ย นะคำว่ารู้จริงๆเนี่ยมันคืออะไรอย่างเงี้ยนะหรือสักว่ารู้เนี่ย มันเป็นยังไงเนี่ยมันจะค่อยเข้าใจชัดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเอง อย่ารอนะเพราะว่า พอยิ่ง อายุมากขึ้นนะสิ่งที่จะตามมาคือตัณหามานะทิฏฐิก็จะโผล่ตามมาด้วย นะ ยิ่งแก่ยิ่ง ว่ายากสอนยากนะมันจะเป็นอย่างนั้น นะเราสังเกตดูที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเนี่ยพออายุมากขึ้นนะบางคนที่ทิฏฐิมานะแรงใครบอกก็ไม่ฟัง นะแต่ถ้าเป็นเด็กยังยังฟังมั่งนะ มันยังมีความรู้สึกว่าเรายังเด็กอยู่ผู้ใหญ่แนะนำสั่งสอน นะมันพร้อมที่น้อมรับฟังพร้อมที่จะ แก้ไขตัวเองเนี่ยแต่พอแก่แล้วมันแก้ไม่ไหวแล้วที่แก้ไม่ได้อย่างนั้นคือมันติดเป็นนิสัยสันดาน แก้ยาก ตัวเองก็ไม่พร้อมจะแก้ด้วยบางที ความรู้สึกว่า ไอ้ที่เป็นอย่างนี้เป็นอยู่อย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะแต่ว่าทุกปางตายก็มองไม่เห็น สังเกตดูได้คนรอบข้างเราไม่มีใครอยากพูดด้วยนะ ไม่มีใครอยากจะสนทนาพาทีด้วย นี่แปลว่า เรามีพฤติกรรมที่ เป็นพิษต่อคนอื่นเขา ใครเข้าใกล้แล้วรู้สึก เหมือนได้เสพยาพิษ ขุ่นมัวไปหมดนะฮะ เครียด พูดด้วยสองสามคำ รู้สึกไม่ work แล้วอย่างเงี้ยนะไม่ไม่มีใครอยากคุยด้วยอย่างเงี้ยนะแปลว่าแย่แล้ว นะพฤติกรรมของเราคุณภาพจิตของเรามันย่ำแย่นะ นะ มันรีบฝึกตัวเอง เมื่อก่อนเนี่ยมันจะไปแพร่พิษให้คนอื่นนะมันแพร่กับตัวเองเต็มที่แล้ว รักตัวเองก็จะทำร้ายตัวเองเนี่ยพระเจ้าตรัสไว้อย่างนั้น รักตัวเองอย่าทำร้ายตัวเอง ทำร้ายด้วยอะไรล่ะทำร้ายด้วยโลภะโทสะโมหะนี่นะที่มันทำร้ายเราอยู่นี่แหละ คุณภาพจิตยิ่งต่ำลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ สังเกตไหมเวลาอย่างพุทธเจ้าทรงแสดงเอาไว้อย่างเงี้ยนะ คนที่เกิดมนุษย์ นะ ตายไปแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ย มีน้อยเท่ากับเขาโคนะ ส่วนที่ไปตกอยู่ในอบายมีมากแล้วก็ขนของโคอย่างเงี้ยหรือบางที่ตรัสว่า เกิดเป็นมนุษย์แล้วกลับมาเกิดตายไปแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนะเท่าเท่าขี้เล็บนะ นะเท่าดินที่ติดอยู่ที่ปลายเล็บเนี่ยเวลาเราดิน เอาเล็บเอามือไป หอบดินเนี่ยมันติดอยู่ที่ ซอกเล็บอย่างเงี้ยนะ ส่วน ไอ้ที่ตายแล้วไม่ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย มีมากเท่ากับนู่นยอดเขาสิเนรุนู่น ขนาดนั้น แปลว่าอะไรถ้าไม่เป็นเทวดาก็เป็นสัตว์ในอบายภูมิแค่นั้นแหละ ถ้าไม่เป็นเทวดาเป็นพรหมนะ เป็นสัตว์ในอบายภูมิแค่นั้นเองตายไปแล้วเนี่ย นะแล้วส่วนมากก็จะหนักไปทางอบายภูมิซะด้วยนะ จะมีสักกี่คนที่จะ เป็นเทวดาหรือจะเป็นพรหมอะไรเงี้ยนะ ยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่ ไม่ต้องไปพูดถึงชาติหน้าก็ได้นะ ไม่ต้องไปพูดถึงเทวดาชาติหน้าหรือสัตว์ในอบายชาติหน้าเอาเดี๋ยวนี้แหละ เห็นตัวเองอยู่หรือเปล่า นะ แต่มันมีมายาสาไถ หลบเลี่ยงเกี่ยงงอนอะไรเงี้ยนะตัณหามานะทิฏฐิมันท่วมหัวอยู่นะ แต่สังเกตเห็นมันได้บ้างนะก็ต้องรีบจัดการนะแต่ถ้าไม่เห็นเลยก็ ตัวใครตัวมันแค่นั้นแหละ นะเพราะคนที่ไม่เห็นตัวเองเลยเนี่ย แก้ยาก นะต่อให้มีใครมาชี้บอกก็โกรธเขานะ นะครั้นจะแก้ตัวเองก็ไม่เห็นเห็นเห็นแต่ตัวเองดี ก็ฉันก็ดีอยู่แล้วฉันก็เก่งอยู่แล้ว แล้วไม่รู้จะไปแก้ตรงไหนนี่ แต่ถ้าเห็นข้อบกพร่องตัวเองบ้างเนี่ยมันพร้อมที่จะแก้แล้ว เอ๊ะนิสัยเราไม่ดีเลยอยากจะแก้ตรงนี้อะไร นะถ้าเห็นอย่างนี้ก็ยังชั่ว นะแต่เห็นตัวเองชั่วก็แปลว่าพร้อมที่จะดีเห็นตัวเองดีเนี่ย แปลว่า มันพร้อมที่จะชั่วเหมือนกันนั่นแหละถ้าจะว่าไปแล้วนะ นะ เพราะนั้นก็ต้องรีบเร่งขัดเกลาตัวเอง นะยิ่งอายุมากขึ้นจะยิ่งเลอะเลือนไป นะอติมานะครอบงำนะ นะเราดีอยู่แล้วเราเก่งอยู่แล้วนะ ยิ่งถ้ามีตำแหน่งใหญ่โตอะไรมาก่อนนะ นะก็จะยิ่งมานะทิฏฐิรุนแรงนะ คนพวกนี้น่าสงสาร นะบางทีกว่าจะรู้ตัวก็ต้อง นะต้องเจอ ไม้เรียวอ่ะ ตอนนี้ทำอะไรได้ก็รีบทำ นะ สังขารร่างกายมันเสื่อมไปเรื่อยๆเมื่อวานนี้ เดินทั้งวันโอ้เอวแทบขาดปวดเอว ปวดแข้งปวดขาไปหมดนะเมื่อวานนี้ระบมไปหมด เดินทั้งวัน นะ ช่างก็ทำงานอยู่เต็มวัดอยู่ตอนนี้นะ เดินดูนู่นดูนี่ คอยสั่งงาน <laughs> ทำเองก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะขนาดนี้ก็ปังตายแล้วตอนนี้ เท้าเธอเจ็บระบมไปหมด นะนี่สังขารมันเสื่อม นะ อยากจะทำอะไรให้มากกว่านี้มันก็ทำไม่ได้แล้วนะ นะเพราะฉะนั้นก็ ไอ้ที่จะทำได้ก็ทำใจตัวเองนี่แหละอ่าตรงนั้นก็ยังน่าทำตรงนี้ก็น่าแก้ไข นะ คนก็ไม่ว่างจะทำหรือบอกแล้วก็ไม่มีใครทำก็ต้องยอมรับว่าเออมันได้แค่นี้แหละแค่นั้นเอง นะได้แค่นี้ก็ยอมรับแค่นี้แหละนะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน